เอามาอาบน้ำสางขนตัดเป็นทรงเท็ดดี้นะคะ แต่ก่อนที่พี่ช่างจะตัดทรงเท็ดดี้ให้ได้เนี่ย พี่ช่างต้องมาสางสังกะตัง หนักเลยงานยากเลยนะคะ งานนี้ นี่นะคะ ถ้าเราไม่สางสังกะตังออกก่อนนะคะ เราจะตัดทรงเท็ดดี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าทรงเท็ดดี้เป็นการลงกรรไกรนะคะ ถ้าไม่สางก่อนมันก็จะไม่เรียบเนียนจะไม่สวยอะไรอย่างนี้เนาะ
ข้อเสียของขน หลังจากพี่ช่างสางขนเสร็จแล้วนะครับเอาขนที่ตายออกจากตัวน้องแล้วนะครับอันนี้นะ แยกก้อนขนสังกะตังออกมาพี่ช่างก็จะตัดด้วยกรรไกรขึ้นทรงนะครับ ไว้ก่อนนะจากนั้นเราจะพาน้องไปอาบน้ำเป่าขนให้แห้งตีขนให้ฟูแล้วก็มาแต่งขนละเอียดกันอีกทีนึงนะครับ ถ้าเราไม่สางขนเอาขนที่ตายออกจากตัวน้องเนี่ย มันจะเป็นก้อนขนสังกะตังติดแน่นนะครับยิ่งเราอาบน้ำไปเรื่อยๆความชื้นมันก็จะสะสมทำให้ก้อนขนแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็จะล้างผิวหนังแล้วก็สะสมความอับชื้นทำให้เกิดกลิ่นอับเกิดเป็นผื่นแดงผื่นคันเกิดเป็นโรคผิวหนังจากเชื้อราได้นะครับ เพราะฉะนั้นควรจะหมั่นสางขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดก้อนขนสังกะตังสะสมนะแล้วก็ควรจะแปรงให้ลึกถึงขนชั้นในนะครับไม่งั้นมันก็จะมีก้อนตรงบริเวณขาพับขาหนีบตรง ใต้รักแร้ตรงท้องแล้วก็ตรงหลังใบหูพวกนี้ครับมันจะเป็นก้อนได้ง่ายเลยนะ หรือถ้าไม่มีเวลาอาบน้ำสางขนนะครับส่งเข้าร้าน grooming สักประมาณเดือนละครั้งก็ได้ครับเพื่อที่จะให้ช่างสางขนเอาขนที่ตายแล้วออกให้นะจะได้ไม่สะสมเป็นก้อนขนสังกะตังนานๆนะครับ สะดวกร้านไหนติดใกล้ๆบ้านนะครับเอาเข้าได้เลยนะร้าน grooming ใกล้ๆบ้านนะครับส่วนร้านเราอยู่ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะสนใจใช้บริการเรามีบริการรับส่งด้วยนะครับติดต่อจองคิวได้ที่ 0866404443 นะครับ อาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัด อาบน้ำตัดขนด้วยปัตเตอร์เลียนหรือว่ากรรไกรพี่ช่างทำได้หมดนะครับ เลือกทรงได้จะมาเลือกทรงหน้าร้านหรือว่าให้เราส่งทรงไปให้ดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะ สนใจติดต่อหรือว่าติดตามผลงานได้ทางช่อง YouTube นะครับอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวแล้วก็ทางเพจอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมว สวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัดขนสางขนตัดขนให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ พี่ช่างพี่ตาลกำลังจัดแต่งขนด้วยกรรไกรอยู่นะ ตอนนี้ขึ้นทรงไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราพาน้องไปอาบน้ำเสร็จแล้วตีขนฟูแล้วมาแต่งละเอียดกันอีกทีนึงครับเป็นทรงหมีเท็ดดี้ครับอันนี้แค่ขึ้นทรงนะพี่ช่างยังไม่ได้แต่งกลมยังไม่ได้แต่งละเอียดนะครับเราจะแต่งละเอียดกันอีกทีนึงหลังจากที่เราอาบน้ำแล้วก็เป่าขน ครับเสร็จแล้วเราจะมาตีขนฟูแปรงขนอีกรอบแล้วก็แต่งขนละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับพี่ช่างกำลังตัดแต่งขนบริเวณอุ้งท้องท้องของน้องนะครับบริเวณนี้จะมี ฉี่สะสมหรือว่าน้องชอบนอนทับน้ำมันก็จะทำให้เกิดความอับชื้นทำให้เกิดกลิ่นอับนะครับแล้วก็เป็นผื่นแดงเป็นคันที่ท้องของน้องพี่ช่างก็จะตัดแต่งขนบริเวณนี้ออกให้นะครับรวมถึงขนที่ฝ่าเท้าของน้องด้วยนะครับแล้วก็ขนก้นพี่ช่างจะตัดแต่งให้ด้วยครับ เพื่อที่จะลดความอับชื้นลดกลิ่นอับแล้วก็ลดผื่นแดงผื่นคันครับอาบน้ำใส่ขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัดแต่งขนน้องเสร็จแล้วเป็นไงนะ ทรงหมีเท็ดดี้ครับ ช่างจะให้ดู น้องแมวนะครับนอนในความร่วมมือดีมากเลยไม่ได้ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะนอนกลางขาให้พี่ช่างสางขนเลยนะ
เยอะมาก
มีสังกะตังค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยพี่ช่างสางออกมาจากตัวน้องนะครับเป็นก้อนขนสังกะตังสะสมนะ ถ้าไม่อยากให้น้องเป็นก้อนขนสังกะตังต้องหมั่นสางขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับหรือว่าพาเข้าร้าน grooming ก็ได้ร้านไหนใกล้บ้านพาเข้าได้เลยนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งเพื่อสางขนหนักนะเพื่อสางขนเอาขนที่ สะสมนะครับออกจากตัวน้องนะไม่งั้นก้อนขนสังกะตังเนี่ยมันจะเก็บความอับชื้นไว้ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันเกิดกลิ่นอับแล้วก็เกิดการสะสมความร้อนในร่างกายนะครับถ้ามีผื่นแดงผื่นคันมันก็จะลุกลามเป็นโรคผิวหนังได้ด้วยนะครับ ก้อนขนยาวๆพวกนี้ยังเก็บ แอบสะสมเห็บหมัดได้ด้วยนะเป็นที่แอบของเห็บตัวเห็บหมัดได้ด้วย พี่ช่างก็สางขนให้
นี่ไม่ชอบ
นอนนิ่งเลยนะ พี่ช่างไม่ได้ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบจริงๆนะเป็นแมวที่นอนให้ทำดีมากเลย
อะไรนะ
เดี๋ยวเราจะเอาคลิปนี้เปิดไว้ให้ดูกับ
นี่แหละของหนูนี่แหละ
น้องแมวที่มาใช้บริการนะให้ดูเป็นตัวอย่างนะให้ทำตัวเหมือนตัวนี้ น้องน่ารักมาก น้องนอนให้ทำเลยนิ่งเลย
ภาพไปที่แมวช่างอีกทีนึง
ดิ้นมาก
<laughs> ดีมาก
ดิ้นมากถ้าแมวตัวเองก็ดิ้นนะพี่ช่างก็เลี้ยงแมว
แมวตัวเองก็ดี
ดิ้นเหมือนกันเวลาจะตัดเล็บเช็ดถูมาต้องช่วยกันจับนี่ก้อนขนสังกะตังเห็นไหมครับส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ตรง รักแร้ตรงข้อพับพวกนี้ครับหรือว่าตรงใต้ท้องเนี่ยมันจะเป็นจุดที่น้องไม่ค่อยยอมให้สางนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมสางขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งหรือว่าพาเข้าร้าน grooming ร้านไหนก็ได้นะร้านเราอยู่ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะครับ <laughs> ได้ยินเสียงเพื่อน
อืม ไหน
เพื่อนอยู่ข้างนอก คุยกับช่าง เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะแล้วก็เป่าขน
นี่ไง ก็นี่ไง ก็ขนมันเป็นก้อน
แล้วก็มาแต่งขนกันอีกทีหนึ่งนะครับ
อันนี้แมว อันนี้ไม่ดื้อไม่ดูสิ เสร็จแล้วนะคะ น้องแมวมาอาบน้ำตัดขนทรงเท็ดดี้แบร์นะคะหมีน่ารักน่ารักนะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะ ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบค่ะตอนนี้น่ารักมากเลย นิ่งๆให้พี่ช่างตัดเลยนะ โอเค กลับบ้านได้ค่ะ จะหลับแล้ว